สบายดี กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับน้ำคือเก่ามื้อนี้สิพาพี่น้องออกไปทางนอกเนาะพี่น้องเพราะว่าพาอยู่แต่ในบ้านหลาย ย่านพี่น้องเบื่อมื้อนี้น้ำก็เลยว่าสิพาพี่น้องออกไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางนอกเนาะช่วงโควิดน้ำก็ยังบ่ฮู้คือกันพี่น้องว่าสิพาไปทางไหนเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่าน้ำสิพาไปเลาะทางไหนมื้อนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่า เวลาออกไปข้างนอกเนาะพี่น้องก็ต้องใส่ผ้าปิดปากค่ะแหละน้ำเตรียมมาแล้วเนาะแล้วก็สเปรย์ล้างมือพี่น้อง สเปรย์ฉีดมือแหละเดี๋ยว น้ำกับบ่ฮู้คือกันพี่น้องว่าสิพาพี่น้องไปเลาะทางไหนเนาะมื้อนี้แต่ว่าอยากพาพี่น้องออกไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางนอกช่วงโควิดเนาะพี่น้องช่วงนี้แหละว่าสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องก็ไปเบิ่งนำกัน เพราะว่าน้ำพาพี่น้องอยู่แต่ในบริเวณหม้องเฮ็ดงานแม่นบ่เดี๋ยวมื้อนี้สิพาออกไปเลาะเนาะพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าน้ำสิพาไปทางใดเนาะพี่น้องมื้อนี้นะ ไปเบิ่งนำกัน ไปกันเลยเนาะพี่น้องพู้นแหละเดี๋ยวสิออกไปลัดรถ แท็กซี่อยู่ปากซอยพี่น้องเลย ไปผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อสายเดียวมื้อนี้นะ สายเดียวแต่ว่ามีสายถุงนำสายกระเป๋านำงามบ่ กระเป๋างามบ่พี่น้องบ่มีเงินดอก <laughs> ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าน้ำสิพาไปเลาะทางใดมื้อนี้ไปกันเลย ใส่ผ้าปิดปากเด้อพี่น้องเด้อ ไปนำกันเนาะ ตอนนี้น้ำก็ย่างมาใกล้สิฮอดปากซอยแล้วเนาะพี่น้องน้ำสิมาโบกแท็กซี่ น้ำคิดว่าสิพาพี่น้องไปวัดเด้อพี่น้อง น้ำอยากเฮ็ดบุญเนาะ น้ำสิพาพี่น้องไปวัดไปเฮ็ดบุญ เดี๋ยวนะ ตอนนี้น้ำ <laughs> ฮอดปากซอยแล้วพี่น้องน้ำสิไปวัดมูลเนาะที่มื้อนั้นพา พี่น้องไปเด้ช่วงมื้อนั้นก็ไปเนาะ ก็คือน้ำสิพาพี่น้องไปวัดเด้อพี่น้อง น้ำสิพาไปเฮ็ดบุญเนาะไปเฮ็ดสังฆทานแล้วก็ไปปล่อย ไปให้อาหารนกให้อาหารปลาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ท่าแท็กซี่อยู่พี่น้องเลย มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ รถก็บ่ค่อยหลายพี่น้อง เดี๋ยวรอแท็กซี่นำกัน แท็กซี่บ่ค่อยอันหลายเด้อพี่น้องอยู่ทางนี้ แท็กซี่อึด เฮิงๆมีมา เทื่อหนึ่ง พี่น้องตอนนี้แท็กซี่มาแล้ว เกือบกาย ไป
เลย
วัดมูลค่ะ
ได้เลยจ้ะน้อง ร้อนหน่อยนะ
ทำไมแอร์ไม่เย็นเหรอคะ
ไม่ใช่ พี่เพิ่งสตาร์ทรถ <laughs> พี่เพิ่งออกจากบ้าน
อ๋อ
อ๋อคุณเบอร์ 4เลยแล้วเนี่ยเต็มที่แล้ว
ค่ะไม่เป็นไร
อ่ะมานั่งให้ตรงมานั่งให้ตรงแอร์
ไม่เป็นไรค่ะได้อยู่
อ่ะ เอาให้ตรงนะ
ค่ะ
พี่เพิ่งออกจากบ้าน
อ๋อ
สตาร์ทรถจะไม่ถึง1 นาทีเลย <laughs> มันเลยยินไม่ทัน
<laughs> ค่ะเป็นไรเย็นมากก็ไม่ดี
ใช่ไหม จะไปทำบุญเหรอ
ใช่ค่ะ
นัดเพื่อนไปวัดมูล
ไม่ได้นัดไปคนเดียว
ไปคนเดียว
ค่ะ
โอ้สุดยอด
เพื่อนเพื่อนอัน ไม่ได้หยุดงานไง
ยอดเลยไม่เคยเจอใครทำบุญคนเดียว
อ้าวไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> ทำคนเดียวก็สบายใจ
เราเพิ่งมาย้ายมาอยู่แถวนี้หรือมาอยู่ไหน
ตอนนี้เรา
นี่วัดเห็นไหมล่ะวัดมูล
ถึงหน้าวัดแล้วนะคะท่านผู้ชม
นี่คนปล่อยปลาปล่อยสัตว์เต็มเลย
จ้าวันนี้แท็กซี่พามาแบบว่า ลัดมากนะพี่น้องก็เลยมาหอดไว
อันนี้ก็ไปให้อาหารปลาคันนี้จัดไป
<laughs> แท็กซี่คุยโคตรดีเลย
เจอแท็กซี่เจ้าถิ่นเนาะ
อ๋อ
แสดงมาคุยกับแฟนใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้คุยกับ
นัดแฟนมาอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้นัดไม่มี <laughs> ถ่ายคลิป
ไม่มีด้วย
ถ่ายคลิปลง YouTube
โอ้เป็นยูทูบเบอร์ด้วย
ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
จอดตรงไหนจ๊ะ
นี่ เลือกได้เลย
จอดตรงไหน
นี่ ไหว้ก็ไหว้แถวนี้
เดี๋ยวหนูจะเข้าไปข้างในไง
นี่น้ำ ปั่นนะ
อ๋อค่ะค่ะ
อ่ะตรงนี้นี่คือจอดไหว้นะ
ค่ะ
อ่ะลุย
เท่าไหร่
60พอ อันที่ใจดีลดให้บาทหนึ่งด้วย รอสักครู่
บริการดีมาก
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีเด้อ
ค่ะนี่น้ำมาหอดวัดแล้วอยากบอกว่าแท็กซี่ที่ขับรถมาส่งน่ะคุยเก่งเก่งพี่น้องถามนั่นถามนี่เนาะถามว่านัดแฟนมาบ่สันสิโอ้ยน้ำบอกว่าบ่มีมาผู้เดียวเนาะ สิมาเฮ็ดบุญผู้เดียวเพราะว่า อ้ายกับพี่สาวเพิ่นก็บ่ว่างเพิ่นเฮ็ดงานแม่นบ่น้ำว่างเนาะน้ำหยุดงานน้ำก็เลยว่าน้ำสิมาเฮ็ดบุญเพิ่นก็ถามนั่นถามนี่พี่น้อง ดีอยู่เนาะแท็กซี่เจ้านี้นะเพิ่นก็พาลัดมาอีกพี่น้องเอ้ยค่ารถก็60 บาทเนาะเดี๋ยวน้ำสิเข้าไป เฮ็ดสังฆทานพี่น้องเอ้ย สังฆทานแล้วก็จังสิมาปล่อยปลาเนาะเดี๋ยว สิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ว้ายพี่น้องนี่ก็คือ ศาลาถวายสังฆทานเนาะพี่น้อง เข้ามาอยู่หม้องนี้แหละ นี่เขาก็ มีบอนบูชาหลายอย่างพี่น้องเลย นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้น้ำก็เอาเครื่องที่สิสังฆทานมาแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็น้ำหยาด เดี๋ยวสิเข้าไปทางในพู้นแหละพี่น้อง น้ำอาจสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้อง เวลาออกมาแล้วน้ำสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้กำลังสิเข้าไปถวายสังฆทาน
แล้วก็ตรงนี้ด้วย วันที่ 17 ไปถวายเทียนนี่ตรงกับวันเสาร์ วันที่ 18 ก็รับสังฆทานตามปกติ วันที่ 24 25 เข้าพรรษา รับ
นี่น้ำสิลอยเทียนเสริมมงคลเนาะ ก็คือน้ำเกิดวันจันทร์ก็คือสีเหลืองนั่นเองเนาะพี่น้อง นี่ น้ำบุญ อันนั้นบริจาคไปแล้วเนาะ 20 บาท นี่พี่น้อง นี่เนาะ อารมณ์ ตอนนี้น้ำออกมาแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าน้ำเข้าไปนั่งสมาธิแล้วก็ถวายสังฆทานพี่น้อง แล้วก็กรวดน้ำแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้น้ำสิพาไปเกือปลาพี่น้อง อยู่หม่องเก่าเนาะ เพราะว่าน้ำก็เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งไปแล้วบ่เทื่อหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันมื้อนี้ว่าคนสิหลายส่ำใด เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะพี่น้อง เป็นวันหยุด เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลย น้ำก็ไหว้พระแล้วแล้วเนาะ ไหว้พระขอพรแล้วแล้ว เดี๋ยวน้ำสิพาไปเกือปลาพี่น้อง นี่ จำหน่ายอาหารปลา ไปเบิ่งรถก่อน มื้อนี้คนมาเฮ็ดบุญหลายพี่น้อง เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์เนาะ ของกินก็หลายอีกพี่น้อง ของขายเต็มเบิดเลยแถวนี้ มีนกมีหอยพี่น้อง นกเขา มีเต่า ไม่มีเต่า มีหอย นกเขา
ปลาไหลไม่มีเธอ
ปลาดุก
ไปอยู่ในน้ำได้ลูก ปล่อยได้สบายเลย
อาหารหัวอาหาร อาหารเม็ด กระป๋องละ50ข้าวโพดถุงละ10อิหยังก็ ขนมหั้นนะพี่น้องขนมเกลือปลา โอ้ยนกก็มีทาง โอ้พี่น้องปลาหลาย พามาดูปลาอีกแล้วทั้งลุมก็ได้เด้อพี่น้องทั้งลุมก็เกลือได้เดี๋ยวสิลงไปทั้งลุม ริมหนทางริมถนน น้องตอนนี้นางซื้อขนมปังมาแล้ว15 บาทเดี๋ยวสิเอามาเกลือปลา เอ๊ คนบ่หลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปลาหลายอีหลีเด้อ พี่น้อง มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบ <laughs> ถ่ายเองแน่ก็เลยแบบ นี่แหละ บ่มีคนถือกล้องให้เนาะ ว้าพี่น้อง ว้าโถ ว้าพี่น้องหลายแฮงเลย โตละค่ำน่ะ กินคำเดียวแฟนละค่ำเลยปลาเห็ด ปลา โอ้พี่น้องโอ้ยตัวใหญ่อีหลี กระเด็นน้ำกระเด็นโอ้ คนก็บ่ค่อยหลายดอกพี่น้องเอ้ย โล แต่ว่าอยู่แต่โอ้ อันนี้แฮ่ง ว้า เอ้า ไปไปเลย ป๊า โตใหญ่เด้พี่น้องเห็นบ่ โอ้โห ใหญ่ขนาด ตอนนี้น้ำก็พามาเฮ็ดบุญเกือปลา ให้อาหารปลาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง มาเฮ็ดสังฆทานแล้วก็มานั่งสมาธิพี่น้องเอ้ย น้ำก็เฮ็ดบุญเพื่อ FC ทุกๆคนเด้อ แล้วก็มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง <laughs> โอเคเด้อพี่น้อง คลิปนี้น้ำก็ย้านยาวเกินไปแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้น้ำก็สิขอปิดคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะ รอเบิ่งคลิปต่อไปว่าน้ำสิพาไปไสต่อเนาะพี่น้อง แต่ว่าคลิปพามาวัดนี่น้ำก็สิขอจบเอาไว้ซะก่อนเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่า เฮ็ดบุญเพื่อ FC ทุกคนคือเก่าเด้อพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย